อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ป๋าเฟอร์กี้ยังทำไม่ได้ เทนฮากสร้างหนึ่งสถิติประวัติศาสตร์หลังพาแมนยูลุยแชมเปี้ยนส์ลีก เอริกเทนฮากกุนซือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นเฮดโค้ชรายที่ห้าที่พาทีมไปลุยแชมเปี้ยนส์ลีกตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่คุมบังเหียนปีศาจแดง หลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มเชลซี สี่หนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา การันตีโควต้าลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าเรียบร้อยแล้ว โดยมี เจ็ดสิบสอง คะแนนรั้งอันดับสามของตาราง นำห่างลิเวอร์พูลอันดับห้าถึงหกคะแนนแต่ยังเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกนัดเดียวเท่านั้น แต่ปีศาจแดงยังมีลุ้นแชมป์ เอฟ เอ คัพโดยจะชิงชัยกับแมนซิตี้ในวันที่สามมิถุนายนนี้ ล่าสุดเอริกเทนฮาก สร้างหนึ่งสถิติสโมสร ที่หลายๆกุนซือระดับพระกาฬของทีมยังทำไม่ได้ คือการเป็นเฮดโค้ชคนที่ห้าที่พาทีมลุยแชมเปี้ยนส์ลีกได้ทันทีตั้งแต่คุมทีมเป็นครั้งแรกต่อจากจอห์นเบสลีย์แมตต์บัตบี้รอนแอตกินสันและรุยฟานเก่า บูโน่ลั่นพร้อมหยุดฝันซิตี้คว้าสามแชมป์ บูโน่เฟร์นันด์กองกลางแมนเชสเตอร์ซิตี้เผยว่าทีมมุ่งมั่นในการคว้าแชมป์เอฟเอคัพเป็นเป้าหมายต่อไป และหวังหยุดการคว้าสามแชมป์ของแมนซิตี้ ปีศาจแดงเปิดบ้านชนะเชลซีขาดลอย สี่หนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ชัยชนะดังกล่าวทำให้แมนยูคว้าสิทธิ์ไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าเรียบร้อย หลังจบเกมสกายสปอร์ตสอบถามมิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสถึงเป้าหมายต่อไป เกมรอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพซึ่งปีศาจแดงจะเจอกับเรือใบสีฟ้าในวันที่สามมิถุนายนนี้ มันเกี่ยวกับการคว้าแชมป์เราต้องการแย่งแชมป์มาจากบางทีมให้ได้พวกเราต้องการคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ พวกเรารู้มันมีความหมายสำหรับที่นี่เป็นอย่างมาก พวกเรารู้ด้วยว่าหากพวกเราชนะก็จะเป็นการหยุดไม่ให้ซิตี้มีโอกาสในการคว้าสามแชมป์ แต่แน่นอนว่ามันเกี่ยวกับการคว้าแชมป์ให้ได้อีกรายการ เทนฮากปลื้มพาแมนยูคว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีก เอริกเทนฮากกุนซือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บอกว่าปีศาจแดงคู่ควรแล้วกับการได้เล่นถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกหลังการันตีท็อปโฟร์ได้สำเร็จโดยการเปิดบ้านยำเชลซี สี่หนึ่ง พร้อมพูดถึงอาการบาดเจ็บของอันโตนี่และลูกชอ เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงเชื่อว่าทีมได้กลับไปอยู่ในจุดที่คู่ควรอีกครั้งหลังจากที่ปีศาจแดงการันตีติดท็อปโฟร์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เรียบร้อยพร้อมคว้าสิทธิ์กลับไปเล่นถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าโดยการเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดถล่มเชลซี สี่หนึ่ง เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา คาเซมิโร่โขกให้แมนยูไนเต็ดขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่นาทีที่หก ก่อนนี้ห่างเป็น สองศูนย์ จากอังโตนี่มาซิยาว ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ จากนั้นช่วงเวลาหลัง ปีศาจแดงมาได้ประตูที่ สามศูนย์ และ สี่ศูนย์ แบบติดๆจากบรูโน่ เฟร์นันด์จุดโทษนาทีที่ เจ็ดสิบสาม และมาคารัชฟอร์ดนาทีที่ เจ็ดสิบแปด ก่อนเชลซีมาได้ประตูปลอบใจจากโชเฟลิกนาทีที่ แปดสิบเก้า ชัยชนะนัดนี้ทำให้แมนยูไนเต็ดแซงนิวคาสเซิลขึ้นมารั้งอันดับ สาม พร้อมการันตีติดท็อปโฟร์ถึงแม้จะเหลือโปรแกรมอีกหนึ่งเกม โดยมี เจ็ดสิบสอง แต้มจาก สามสิบเจ็ด นัด ทิ้งห่างลิเวอร์พูลอันดับ ห้า ห่างเป็น หก คะแนน มันสำคัญมากๆ สโมสรแห่งนี้คู่ควรกับการได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีก มีหลายสโมสรที่แข่งขันแย่งชิงตำแหน่งนี้ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องเค้นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆเพื่อให้ได้ชัยชนะ และเกมนี้เราได้แสดงให้เห็นถึงความกระหาย เราเล่นจังหวะสวนกลับได้ดีมากๆ นอกจากนี้เทนฮากยังได้กล่าวถึงอาการบาดเจ็บของอันโทนีและลุคชอ โดยรายแรกเจ็บข้อเท้าขวาจนถูกเปลี่ยนออกตั้งแต่ช่วงกลางครึ่งแรก รายหลังโดนเปลี่ยนออกตั้งแต่ก่อนเริ่มครึ่งหลัง ตอนนี้ยังพูดยาก เราจำเป็นจะต้องรออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากนั้นเราจะได้รู้ เอริกเทนฮากระบุ เอริกเทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวยกย่องคาเซมิโร่ว่าคือส่วนสำคัญของทีม และยังมองว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีของสโมสร ปีศาจแดงเปิดบ้านชนะเชลซีขาดลอย สี่หนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างเมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมา ชัยชนะดังกล่าวทำให้แมนยูคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าแน่นอนแล้ว นัดดังกล่าวถือเป็นอีกเกมที่คาเซมิโร่สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเขาทำหนึ่งประตูและมีส่วนสำคัญในการทำให้ทีมได้ลูกที่สองเช่นเดียวกัน เขาเป็นนักเตะที่สุดยอดอย่างมาก เป็นการเซ็นสัญญาที่ดีจริงๆ เขาปรับตัวเข้ากับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้อย่างดีสุดๆ เขาพลาดลงสนามไปหลายนัด และพวกเราสังเกตเห็นในส่วนนั้นด้วย เกมของเราจะแตกต่างออกไปมากเมื่อไม่มีเขาอยู่ตรงนั้น คุณเห็นถึงความสำคัญทุกๆอย่างที่มีอยู่ในตัวเขา เขาทำประตูในสัปดาห์นี้ได้ถึงสองครั้ง ประตูแรกของเกมเป็นประตูที่สำคัญที่สุดเสมอ เขากำลังทำงานที่ยิ่งใหญ่ และพวกเราก็มีความสุขมาก เอริกเทนฮากเผย บอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดกำลังทำงานในการต่อสัญญากับมาคารัชฟอร์ดอย่างต่อเนื่อง ปีศาจแดงเปิดบ้านชนะเชลซีขาดลอย สี่หนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างเมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมา โดยชัยชนะดังกล่าว ส่งผลให้แมนยูคว้าสิทธิ์ไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าเรียบร้อย หลังจบเกม สกายสปอร์ตสอบถามถึงสัญญาใหม่ของแรชฟอร์ด เพราะฉบับปัจจุบันกำลังจะหมดลงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ เทนฮากยังกล่าวถึงแผนงานเสริมทัพในซีซั่นหน้าด้วยว่าต้องรอให้เกมสุดท้ายในศึก เอฟ เอ คัพจบลงเสียก่อน เรากำลังทำงานในส่วนนั้น ผมมีความรู้สึกที่ดีในเรื่องนั้น มาคัสต้องการอยู่ต่อ พวกเราก็ต้องการให้เขาอยู่กับเราต่อไปด้วย พวกเราต้องทำงานในส่วนของทีมในช่วงตลาดหน้าร้อน สัปดาห์ต่อไป เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศจะเป็นเกมสำคัญ และพวกเราจะทำทุกๆอย่างด้วยพลังของพวกเรา พวกเราต้องเตรียมตัวให้ดีและมอบโอกาสที่ดีที่สุดในการคว้าถ้วยใบนั้นมาครอง ตอนนี้มาโฟกัสกันที่เกมวันอาทิตย์ที่จะพบกับฟูแล่ม จากนั้นก็สัปดาห์ต่อไป และหลังจากนั้นพวกเราจะทำงานในส่วนของเบื้องหลังสำหรับฤดูกาลหน้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องลุ้นอาการบาดเจ็บของอันโตนีแข้งตัวรุกว่าจะฟิตช่วยทีมในเกมนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพได้หรือไม่ หลังบาดเจ็บจากเกมนัดล่าสุด แข้งบราซิลออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่ทีมเปิดบ้านชนะเชลซี สี่หนึ่ง เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา แต่ก็ได้อยู่ในสนาม ยี่สิบเก้า นาทีเท่านั้น ก็ต้องโดนเปลี่ยนออกจากสนามจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า หลังโดนเทโวชาโรบ้าอัดใส่ แม้เจ้าตัวจะพยายามลุกขึ้นมาเพื่อเดินออกจากสนาม แต่สุดท้ายก็ไม่ไหว ต้องให้เจ้าหน้าที่หามเปลออกไป ด้านปีศาจแดงจะประเมินอาการบาดเจ็บอันโตนี่อย่างละเอียดอีกครั้ง แต่คาดกันว่าเจ้าตัวจะพลาดเกมสุดท้ายของฤดูกาลที่จะเปิดบ้านเจอฟูแล่มวันอาทิตย์นี้ และยังไม่รู้ว่าจะช่วยทีมเจอกับแมนซิตี้ในเกมนัดชิง เอฟ เอ คัพในวันที่ สาม มิถุนายนได้หรือไม่ ซีซั่นนี้อันโตนี่ถือเป็นแกนหลักของเทนฮาก แม้จะโดนวิจารณ์เรื่องผลงานอย่างต่อเนื่อง ลงเล่นไป สี่สิบสาม นัด ทำไป แปด ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ เอริกเทนฮาก กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หวังว่านักเตะจะมีสมาธิในเกมต่อไปกับฟูแล่ม เพราะตอนนี้ทีมมีโอกาสเข้าที่ สาม ในลีก ปีศาจแดงเปิดบ้านชนะเชลซีขาดลอย สี่หนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างเมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมา โดยชัยชนะดังกล่าวทำให้แมนยูคว้าตั๋วไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าเรียบร้อยแล้ว สโมสรแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของเวทีแชมเปี้ยนส์ลีก มันไม่ง่ายเพราะมีการแข่งขันมากมายในพรีเมียร์ลีก มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เมื่อคุณทำสำเร็จ พวกเราต้องการคว้าชัยชนะในวันนี้ให้ได้ พวกเราแสดงเห็นถึงทัศนคติแห่งชัยชนะ เชลซีมีนักเตะที่ยอดเยี่ยม แต่พวกเราเล่นจังหวะสวนกลับได้ดีจริงๆ อันตรายมากๆ ท้ายที่สุดพวกเราก็ทำสี่ประตู พวกเราควรทำประตูมากกว่านี้ แต่ฝ่ายตรงข้ามก็เช่นเดียวกัน ในครึ่งหลัง การป้องกันของพวกเราดีขึ้นกว่าเดิม ครึ่งแรกมีปัญหาระหว่างแนว พวกเราเล่นกันโดยไม่มีแรงกดดัน เดินเกมไปข้างหน้าได้ คุณต้องเล่นงานพวกเขา และคว้าโอกาสจากพื้นที่ว่างแต่เราทำได้ไม่ตลอด ประตูที่สองในช่วงท้ายครึ่งแรกเลยน่าจะเกิดขึ้นก่อนหน้านั้น พวกเรายังมีโอกาสจบอันดับสามในลีก มันเป็นเรื่องสำคัญที่รักษาสมาธิ และไม่ทำให้ได้รับอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกัน กันนั้นมันยังรวมไปถึงสถิติในบ้าน มันจะเป็นเกมที่สำคัญ พวกเราต้องการคว้าชัย เมื่อถูกถามอาการบาดเจ็บของอันโตนีที่ถูกถอดออกจากสนามกลางครึ่งแรก เพราะมีอาการเจ็บที่ข้อเท้า และลูกชอที่โดนถอดออกช่วงพักครึ่ง มันยากที่จะพูดในตอนนี้ทันที ต้องรออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเราจะได้รู้ข้อมูลมากกว่านั้น แมนยูไนเต็ดถล่มเชลซีขาดลอย สี่ประตูต่อหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกคืนที่ผ่านมา พร้อมคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าได้สำเร็จ ผ่านไป สาม นาทีเศษทีมเยือนพลาดโอกาสทอง ลุยส์ฮอลหลุดมาทางซ้ายก่อนปาดเข้าใน แต่มิคาโดมูริกแปรวืดบอลปิ้นหลุดออกหลังอย่างเหลือเชื่อ นาทีที่ หก แมนยูไนเต็ดออกนำ หนึ่งศูนย์ จากฟรีคิกทางซ้ายคริสเตียนเอริเซนเปิดบอลลอยไปเข้าหัวคาเซมิโร่โขกบอลเสียบตะข่าย โดยมี วี เอ อาร์ ขอตรวจสอบจังหวะล้ำหน้า แต่สุดท้ายก็ยืนยันให้ประตู ถัดมา นาทีที่ สิบแปด ผีแดงพลาดโอกาสนำห่างจากจังหวะสวนกลับ อันโตนี่แตะแล้วจี้มา ก่อนไหลให้กับอองโตนี่มาซิยาวจับยาว เลยโดนอัสเปลิกวยต้าตามไปจิ้มสกัด